เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กันในช่อง Pxlz อีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกตานิดหนึ่งนะเพื่อนๆเนื่องจากในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเกมใหม่ของค่ายโซน่านั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Griffin Destiny นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยฮะสำหรับในวันนี้นะเพื่อนผมก็จะมารีวิวเกมใหม่ของค่าย Sona Studio นั่นเองนะเพื่อนเจ้าเกมใหม่เกมนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าเกม Griffin Destiny นั่นเองนะก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้บริการได้ประมาณสัก1-2 อาทิตย์เองนะเพื่อนจริงๆเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะทำคลิปนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างจริงๆนะก็เลยได้ทำคลิปนี้ลงเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนว Roleplay นั่นเองนะเพื่อนก็เน้นการพูดคุยนะเพื่อนๆ community แล้วก็สามารถแต่งตัวละครเนี่ยแล้วก็สะสมของตกแต่งต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพื่อนในตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่หน้า interface ของเกมหรือว่าหน้าเมนูของเกมนั่นเองนะผมจะมาอธิบายระบบคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเจ้าเกมนี้นะเพื่อนส่วนใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะเพื่อนใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าสร้างตัวละครนั่นเองนะเพื่อนโดยเริ่มเกมมาเนี่ยนะก็จะมีตัวละครให้เราทั้งหมดเนี่ย3ตัวนั่นเองนะเพื่อนซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆ save นั่นเองนะซึ่งเราเนี่ยสามารถแต่งตัวเจ้า3ตัวนี้เนี่ยได้คละแบบกันเลยนะเพื่อนแต่ว่าของเนี่ยคือมันจะเชื่อมกันทั้งหมดนะเพื่อนก็คือให้เราเนี่ยสามารถเหมือนเป็นแต่งเป็น save ได้3 save นั่นเองนะเอาง่ายๆนะเพื่อนก็ ID เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราสามารถเล่นได้หลาย role นั่นเองนะเพื่อนซึ่งเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยนะก็จะเป็นตัวที่มีหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เข้าไปในเกมแล้วกันนะฮะอ๋อแต่ต้องบอกก่อนนะเพื่อนถึงของเนี่ยมันจะเชื่อมกันก็จริงนะเพื่อนเห็นไหมแต่ว่าตรงเลเวลนั้นเพื่อนเลเวลตัวละครเนี่ยกับ ระยะเวลาการเล่นรวมถึงกระดุมเนี่ยซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะใช้กระดุมเป็นค่าเงินนั่นเองนะถ้าเทียบกับ creature เนี่ยก็จะใช้เป็นเห็ดใช่ไหมฮะเกมนี้เนี่ยจะใช้เป็นกระดุมนั่นเองกระดุมเนี่ยจะไม่เชื่อมกันนะเพื่อนนี่นะครับผม นะฮะกระดุมระยะเวลาแล้วก็เลเวลเนี่ยจะไม่เชื่อมกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะซึ่งก่อนเข้าเกมเนี่ยเราสามารถตกแต่งตัวละครเบื้องต้นได้ก่อนนะเพื่อน โดยกดตรงรูปพู่กันนั่นเองนะตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตกแต่งตัวละครนั้นเพื่อนโดยเราเนี่ยสามารถตั้งชื่อให้เจ้ากริฟฟินตัวนี้ได้นะเพื่อนโดยกรอกตรงชื่อนี้เลยนะฮะแล้วก็ description เนี่ยก็คือคำอธิบายต่างๆนะเพื่อน ส่วนเรื่อง age เนี่ยนะฮะก็จะมีชาย teen adult elder นะโดยทั้ง 4 ระดับนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะเพื่อนใครเนี่ยที่ชอบเล่นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ให้ปรับเป็น elder นะ ใครที่ชอบเล่นตัวเล็กๆเนี่ยก็อาจจะปรับเป็นชายหรือว่า teen ก็ได้นะเพื่อนนะก็จะเป็น กริฟฟินตัวเล็กนั่นเองนะถ้าเป็น Elder เนี่ยก็จะตัวใหญ่ที่สุดนะเพื่อนแล้วก็อันด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นเพศนั่นเองนะเพื่อนนะฮะ M ก็คือผู้ชายนะ F ก็คือผู้หญิงนั่นเองส่วน O เนี่ยก็คล้ายๆไม่ระบุนะเพื่อนประมาณนั้นนั่นเองนะก็เลือกเพศได้นะเพื่อนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น save pack ก็คือชุดการแต่งตัวนั่นเองเราสามารถแต่งตัวแล้วก็ save pack ไว้ได้นะเพื่อนส่วนตรงรูปปลอกคอทางด้านล่างตรงนี้นะเพื่อนก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็น accessory หรือว่าของแต่งตัวนั่นเองนะโดยเราเนี่ยสามารถซื้อได้ในร้านค้านั่นเองนะเพื่อนๆนี่นะฮะ accessory เนี่ยก็จะอยู่ในโหมด accessory นะตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกล่องนะเพื่อนเกมนี้เนี่ยจะไม่มี accessory ขายเป็นชิ้นนะก็ให้เราเนี่ยสุ่มกล่องเอาเท่านั้นนะเพื่อนก็จะมี accessory มากมายเลยนะจะมี hair เนี่ยก็จะเป็นหมวดผมนั่นเองนะฮะส่วน basic เนี่ยก็คือรวมๆนะเพื่อน fur เนี่ยคือขนนะขนตามตัวนั่นเอง pattern เนี่ยก็คือ accessory ทั่วไปนะเพื่อนพังก็คือจะของแต่งตัวแนวพังนั่นเอง feather นะก็เป็นพวกขนนกอะไรต่างๆนะเพื่อน ก็จะมีหลากหลายเลยนะรวมถึง อันที่ล็อกอยู่เนี่ยก็คือเป็นกล่องที่เราต้องมีเลเวลให้ถึงก่อนมันถึงจะปลดล็อกนั่นเองนะเพื่อน ก็คือต้องเล่นให้เลเวลถึงก่อนนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับ accessory นะเพื่อนก็สามารถไปสุ่มแล้วก็เอามาใส่ในหน้านี้ได้เลยนะฮะส่วนอันต่อไปเนี่ยเป็นจานสีนั่นเองจานสีเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีกริฟฟินเราได้ตามใจชอบเลยนะเพื่อนโดยเนี่ยนะสามารถเลือกสีตรงนี้นะ color palette นั่นเองนะ color palette เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีเบื้องต้นมาให้เราใน3อันใช่ไหมฮะแต่ว่าเราสามารถรับเพิ่มได้นะโดยการสุ่มกล่องนั่นเองนะมาที่ shop นั่นเองนะเพื่อนแล้วกดตรง color palette นะเพื่อนแล้วก็จะมี กล่อง color palette เนี่ยให้เราเลือกสุ่มนะครับเพื่อนๆก็จะมี2ระดับนะในตอนนี้ก็จะมี basic palette กับ color palette นั่นเองนะ ก็จะมีหลายเกรดนะเพื่อนระดับสีเขียวเนี่ยก็จะออกง่ายหน่อยนะ rare เนี่ยก็เป็นสีรุ้งนั่นเองของในเกมเนี่ยก็จะมีหลายเกรดนะเพื่อนเกรดที่หายากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสีรุ้งนะเพื่อนก็คือของระดับ Legendary นั่นเองนะฮะ ของที่หายากที่สุดในโหมดสีเนี่ยก็คือ Parrot กับ Toucan นั่นเองนะเพื่อนก็จะเป็นระดับ Legendary นะฮะ ใครที่อยากได้สีเพิ่มเนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้นะเพื่อน ประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนสีนั่นเองนะฮะเพื่อนๆก็ สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะอย่างเช่นตอนนี้นะผมอยากได้กริฟฟินสีดำใช่ไหม ก็ตอนนี้เราไม่มีสีดำก็ใช้สีเทาไปก่อนแล้วกันก็สามารถปรับเข้มปรับอ่อนได้นะเพื่อนถ้าปรับอ่อนก็เป็นสีเทานะถ้าปรับเข้มหน่อยก็จะออกดำๆนิดหนึ่งนะแล้วก็กดตรงทางสีตรงนี้นะเพื่อน แล้วก็เลือกบริเวณที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีได้เลยอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนปีกให้เป็นปีกสีดำนะก็สามารถกด ตรงถังแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะฮะ นี่นะเพื่อน คร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนๆก็สามารถ create กันได้นะ ตรงนี้นะครับผม ส่วนเรื่องeye เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนดวงตาด้านในได้เช่นกันนะเพื่อนตรงนี้นะก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ส่วนสีตาเนี่ยก็สามารถไปสุ่มในกล่องได้เช่นกันนะเหมือน Color Palette เลยนะ Pupil เนี่ยก็สามารถ สุ่มในกล่องได้เช่นกันนะเพื่อนเกมนี้เนี่ยจะเน้นเป็นกาชาซะส่วนใหญ่นะก็คือให้เราเนี่ยสุ่มกล่องซะมากกว่านะเพื่อนๆ จะไม่มีขายในร้านค้านะยกเว้น Body Part หรือว่าชิ้นส่วนตัวนั่นเองนะเพื่อนๆ ใครอยากได้ตาเท่ๆเนี่ยก็สามารถไปสุ่มกล่องเพิ่มได้นะฮะ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ประมาณนี้นะเพื่อน แล้วก็ โหมดสุดท้ายนะเพื่อนเป็นรูปกริฟฟินแล้วก็มีปีกตรงนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นต้นของ Body Part นั่นเองนะเพื่อนโดย Body Part เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะเพื่อนไม่ต้องสุ่มกล่องอะไรนะก็เข้ามาที่ร้านค้าแล้วกดตรง Body Part ก็จะมีให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะ ชื่อเกมเนี่ยมันเป็น Griffin Destiny ก็จริงนะเพื่อนแต่ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น Griffin ก็ได้นะโดย ใน Body Part เนี่ยมันมี ของตกแต่งมากมายเลยนะเพื่อนๆก็สามารถแต่งเป็นตัวอื่นได้นะเพื่อนเช่นตอนนี้เนี่ยมันมี Snake Head ขายนะเพื่อนก็คือหัวงูนั่นเองนะ Lion Head ก็มีนะเพื่อนเป็นหัวสิงโตนะเพื่อนนี่นะ แล้วก็มี Raptor Head ก็มีนะเพื่อนก็สามารถแต่งตัวเป็นอย่างอื่นได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นกริฟฟินนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะเพื่อนอย่างเช่นนะเพื่อนเราเนี่ยต้องการ แต่งตัวเป็นสิงโตใช่ไหม ก็สามารถไปซื้อหน้าสิงโตนะเพื่อนใน Body Part นะตรงนี้ ก็ซื้อหัวสิงโตมาครับ ราคา 400 กระดุมนะเพื่อนหลังจากที่เราซื้อมาเสร็จเนี่ยก็ทำการใส่นะหน้าเราเนี่ยก็จะกลายเป็นสิงโตนะสมมุติอันนี้ผมใส่หน้าสิงโตเรียบร้อยนะ สิงโตเนี่ยมันไม่ควรจะมีปีกใช่ไหมเพื่อนก็สามารถมาที่โหมด wing ได้นะตรงนี้และกดตรง left wing ออกนี่นะ และ right wing ออกนี่เท่านี้เนี่ยกริฟฟินของเราก็จะไม่มีปีกนะเพื่อนก็ทำให้กริฟฟินของเราเนี่ยกลายเป็นสิงโตนะเพื่อน นะเพียงแค่เราใส่หน้าสิงโตนะเอาปีกออกเนี่ยเท่านี้ก็เป็นสิงโตแล้วนะเพื่อน ส่วนเรื่องของตกแต่งอื่นๆเนี่ยก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ถ้าเราไม่อยากได้หูนะก็สามารถถอดหูออกได้นี่นะฮะ ใครแต่งตัวเป็นงูเนี่ยก็สามารถถอดหูออกได้นะหางเนี่ยถ้าไม่อยากได้หาง นะก็สามารถถอดออกได้เช่นกันนะเพื่อนนี่เห็นไหมนี่นะผม tail feather เนี่ยก็คือ ขนตรงหางนั่นเองนะก็สามารถถอดได้เช่นกัน นะตรงนี้สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่หน้าสิงโตเนี่ยก็ดูเป็นสิงโตยิ่งขึ้นแล้วนะ เพียงเท่านี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็สามารถ create ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะสำหรับเกมนี้นะเพื่อนใครอยากแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะไม่จำเป็นต้องเป็นกริฟฟินนะและในอนาคตเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาอัปเดต หน้าตัวละครมาเรื่อยๆแน่นอนนะเพื่อนๆจะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกริฟฟินหรือว่าสิงโตอีกต่อไปเลยนะเพื่อนก็รับรองว่ามีให้แต่งหลายตัวแน่นอนนะเพื่อนหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถกด play นะเพื่อนมันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะโดยให้เราเนี่ยเลือก location ที่จะ spawn หรือว่าเกิดได้นั่นเองนะฮะโดยจุดต่างๆเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนมันเป็นเพียงแค่สถานที่เท่านั้นนะไม่มีผลกับอะไรนะเพื่อนก็สามารถ ชวนเพื่อนไป meeting สถานที่ที่เราต้องการจะไปได้นะอย่างเช่นFlying School เนี่ยก็เป็นโรงเรียนสำหรับการฝึกบินนะเพื่อนคาเฟ่เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเอาไว้นั่งชิลอะไรประมาณนี้มีชายหาดมี Battle Training นะแต่ว่าที่มันมีผลนิดหนึ่งเนี่ยก็คือ Trade INN นั่นเองตรงนี้ Trade INN เนี่ยนะฮะเป็นสถานที่สำหรับการเทรดของนั่นเองนะเพื่อนโดยใครที่อยากจะเทรดของเนี่ยก็สามารถมายืนในนี้ได้นะมันก็จะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมสำหรับคนที่ต้องการจะเทรดของนะเพื่อน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเทรดได้ทุกที่นะไม่จำเป็นต้องอยู่ในบริเวณนี้นะเพื่อนแต่ว่าเพียงแค่บริเวณนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่ต้องการเทรดของนั่นเองนะหากเราเนี่ยต้องการย้ายสถานที่นะมันก็ไม่จำเป็นต้องบินก็ได้นะเพื่อนสามารถเลือก location ใหม่ได้นะส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะไปรวมกันที่ spawn นั่นเองนะเพื่อนก็คือ map แรกตรงนี้นะ นี่นะเพื่อนอันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการจะเทรดของก็สามารถกดที่ตัวนะคนอื่นได้เลยตรงนี้นะแล้วกดที่ trade ตรงนี้นะครับผมอย่างเช่นคนนี้เนี่ยเขาบอกตรง description ว่า the looking for dragon pupil นั่นเองก็คือ กำลังมองหา Dragon Eye หรือว่าลูกตามังกรนั่นเองนะเพื่อนประมาณนี้ถ้าเรามีเนี่ยหรือว่าอยากเทรดกับเขาเนี่ยก็สามารถกดเทรดนะแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนยังไงก็ขอขายของนิดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนสำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยและอยากแต่งตัวแบบเทพๆเท่ๆเลยนะแบบพี่คนนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะก็สมมุติว่าใครเนี่ยอยากแต่งตัวเท่ๆแบบนี้เลยหรือว่าแต่งตัวแบบเท่ๆแบบคนนี้นะเพื่อน ก็สามารถเข้าไปซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนใครเนี่ยที่อยากได้ของเท่ๆเนี่ยสามารถแชทเข้าไปถามแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะส่งของที่มีขายเนี่ยให้ในแชทเลยนะเพื่อนตอนนี้เนี่ยก็มีสินค้าให้บริการแล้วนะฮะใครอยากได้ของแต่งตัวแบบไม่ต้องฟาร์มเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะเพื่อนง่ายๆเลยราคาเนี่ยชิ้นละ 20-25 บาทเท่านั้นเองนะฮะภายในตอนนี้นะเพื่อนของมีจำนวนจำกัดด้วยนะใครอยากได้เนี่ยก็รีบทักเข้าไปในแฟนเพจได้เลยนะฮะยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะเพื่อนส่วนเรื่องชื่อหรือว่า description เนี่ยถ้าเราอยากเข้ามาเปลี่ยนในเกมก็สามารถกดตรงรูปกระดาษได้นะเพื่อนแล้วก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะ เมนูข้างๆเนี่ยก็จะเป็น emote นั่นเองก็คือการแสดงท่าทางต่างๆนะเพื่อน นี่นะ ก็สามารถกดเล่นกันได้นะเพื่อนเป็นการโพสท่าหรือว่า ทำลูกตาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะเพื่อนกระเป๋าเนี่ยเอาไว้เก็บ roleplay item นั่นเองนะ roleplay item เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะเพื่อนๆใน shop นั่นเองนะ roleplay item เนี่ยก็จะเป็นของสำหรับการคาบหรือว่าเอาเข้ามาเล่นในเกมนะเพื่อนก็จะ มีดาบนะเพื่อนมีเครื่องดนตรีนะมี อะไรก็แล้วแต่นะมันก็เป็นของประดับอย่างหนึ่งนะเพื่อน โคมไฟก็มีนะเพื่อนตามอีเวนต์อะไรเงี้ย เราก็สามารถสะสมได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใน shop กันบ้างนะเพื่อนใน shop เนี่ยนะฮะก็จะมีนะ Eye Pupil ก็คือกล่องสำหรับการ สุ่มดวงตาแล้วก็สีตานั่นเองนะฮะ Color Palette เนี่ยก็คือกล่องสำหรับการสุ่มสีนั่นเองนะในการตกแต่งกริฟฟินของเรานั่นเองนะฮะ Accessory เนี่ยก็คือของประดับ ตกแต่งตัวนั่นเองนะก็มีหลายกล่องเลย Roleplay Item เนี่ยก็คือของที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะฮะเป็นของสำหรับการคาบหรือว่าตกแต่งอะไรพวกนี้นะ Trinket เนี่ยก็คือกระดุมนั่นเองนะถ้าใครเนี่ย นะอยากได้กระดุมเพิ่มเนี่ยก็สามารถเอา Robux มาซื้อได้นะเพื่อนแต่ว่า นะไม่แนะนำนะเพื่อนเพราะว่า rate มันค่อนข้างแพงนะไปซื้อในเพจเนี่ยถูกกว่าเยอะเลยนะถูกกว่าเกินครึ่งเลยนะเพื่อนอันนี้ขายของนิดหนึ่งนะแต่ว่ามันถูกกว่าจริงๆนะเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องสุ่มเองด้วยนะ ใครอยากได้เนี่ยก็ไปซื้อในเพจได้นะฮะ แล้วก็ body part เนี่ยก็คือชิ้นส่วนตัวนั่นเองนะเพื่อนก็ มันจะเปลี่ยนจากเดิมไปเลยนะเช่นนะปีกเนี่ย ก็จะเป็น body part นะเพื่อนถ้าเราซื้อปีกจาก body part เนี่ยก็สามารถไปใส่แทนปีกเดิมได้เลยนะ มันก็จะเปลี่ยน body part ของเราไปเลยมันไม่เหมือน accessory นะเพื่อน accessory เนี่ยมันคือของตกแต่งตัวนะแต่ว่า body part เนี่ยมันคือเปลี่ยนตัวไปเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ recycle นั่นเองนะ ก็สามารถเอา accessory หรือว่า ไอเทมต่างๆเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมา recycle ได้นะเพื่อนเช่นนะตรงนี้สมมุติว่าผมไม่ได้ใช้ อะไรดีอะ ไอเทมตัวนี้นะสมมุติว่าผมไม่ได้ใช้เนี่ยสมมุติว่าผมไม่ได้ใช้ไอเทมตัวนี้แล้วกันนะเพื่อนก็สามารถมาย่อยได้นะโดยการที่เราเนี่ยนะใส่จำนวนที่เราต้องการย่อยนะ แต่ว่าถ้าเรามี1เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนแล้วกด recycle ตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้แต้มเพชรตรงนี้มา1นะเพื่อนๆ นะแต่ว่าของแต่ละเกรดเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะเช่นเมื่อกี้ผมย่อยของเขียวไปนั้นเพื่อนมันก็จะได้แค่1แต่ว่าถ้าผมย่อยของ legend เนี่ยมันจะได้50เห็นไหมเพื่อน แต่มันก็ไม่คุ้มนะเพราะว่าของ legend เนี่ยนะถ้าเราต้องการไป craft เนี่ยนะของ legend เนี่ยนะมันจะใช้250เพชรนั้นเพื่อนโดยเหมือนแบบเราเอาของ legend 5ชิ้นเนี่ยไปย่อยเพื่อ craft legend ชิ้นเดียวมันก็ไม่คุ้มนะแนะนำให้ย่อยเป็น accessory เกรดอื่นที่เราไม่ได้ใช้ดีกว่านะเพื่อน หลังจากที่เรามีครบ250แต้มเนี่ยเราก็สามารถมา craft ตรงนี้ได้เลยนะโดยการกด craft เนี่ยเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนั้นไปเลยนะ โดยมันจะ reset ทุกๆ12ชั่วโมงมั้งเพื่อนๆผมก็ไม่แน่ใจนะตรงเนี้ยระบบคร่าวๆเนี่ยก็มีประมาณนี้นะเพื่อนก็ไม่มีอะไรเยอะนะสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว community นะเพื่อนสำหรับการ พูดคุยหรือว่าคุยเล่นผ่อนคลายอะไรกันประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟ VIP ของผมไว้ให้ใต้คอมเมนต์ละกันนะเพื่อนเอาไว้ให้สำหรับคนไทยเนี่ยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูช่องผมอยู่เนี่ยเอาไว้รวมตัวกันละกันนะเพื่อนแล้วก็พูดคุยกันในเซิร์ฟ V ของผมได้ตามสบายเลยนะเพื่อนไม่ต้องเกรงใจนะผมก็จะอยู่ในเซิร์ฟนั้นเช่นเดียวกันนะเพื่อนหากว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยละกันนะเพื่อนสำหรับใครเนี่ยนะเงาๆเนี่ยหรือว่า อยากหาเพื่อนคุยอยากหาเพื่อนเล่น map อื่นนะก็สามารถเข้ามาในเซิร์ฟวีผมได้นะแล้วก็มาพูดคุยพบปะกันนะเพื่อนอาจจะได้เพื่อนเพิ่มด้วยนะก็สามารถเข้ามาได้นะเพื่อนไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเท่ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อของจากเพจก็ได้นะเข้ามาพูดคุยเล่นๆกันก็ได้นะเพื่อนในเซิร์ฟวีนั้นเพื่อนใครอยากเข้าเนี่ยก็สามารถกดเข้าที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะก็เลื่อนลงไปดูได้เลยนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกม Griffin Destiny นะเพื่อนก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะสำหรับสายผู้เล่น roleplay นะเพื่อนใครที่อยากหาเกมเล่นเพลินๆนะหรือว่าอยากหา map เอาไว้คุยกับคนอื่นเล่นๆนะเพื่อนก็สามารถมาเล่นกันได้นะเพื่อนเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะมีไอเทมที่ให้สะสมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะลองเข้ามากันได้นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ